สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องมาจี๊ดมีนิทานสนุก ฟังแล้วก็อดขำไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะครับ ชื่อเรื่องว่าพระกับเด็กขี้มูกมาก มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง แม่เป็นคนชอบทำบุญ จะใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ไม่ว่างออกมาใส่บาตรจึงเรียกให้ลูกสาวไปใส่บาตรแทน ส่วนลูกสาวยังเด็กตื่นมาไม่ทันได้ล้างหน้าล้างตา ก็รีบไปใส่บาตรขี้มูกขี้ตาเกลือกรัง พอพระเห็นเข้าก็รังเกียจ เอาฝาบาตรเคาะหัวจนเป็นรอยแผลเป็นที่หน้าผาก ผ่านมาหลายปี พระองค์นั้นก็สึก ส่วนเด็กหญิงคนนั้นก็โตเป็นสาวสวยเลยมาชอบพอกัน อดีตพระเห็นแฟนสาวมีแผลเป็นที่หน้าผาก ก็ถามว่า
หน้าผากน้องเป็นอะไร
แฟนสาวบอกว่าไม่รู้ว่าไอ้พระบ้าที่ไหนเอาฝาบาตรมาเคาะหัว อดีตพระก็เลยจำได้ขำกันทั้งคู่ อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าจุดใต้ตำตอ จากนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดเราว่า เราควรแต่งกายให้เรียบร้อย เหมาะสมกับโอกาสและกาลเทศะ เช่นเวลาใส่บาตรพระ ควรแต่งกายเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านครับ จุดใต้ตำตอ เป็นสำนวนไทยมักใช้เปรียบเทียบการพูด หรือการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไปแทงใจดำ ไปโดนเจ้าตัว โดยที่ผู้พูดหรือผู้กระทำไม่รู้ตัว ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ แล้วอย่าลืมติดตามน้องมาเจนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ